นี่นะคะ จากคลิปเมื่อวานเนาะปูมาเดินหาเก็บผักเสี้ยนป่านะคะ แต่ว่า ดันเลยไปถ่ายรูปแทนวันนี้ก็เลยมาเก็บนะคะ เต็มเลย นี่ ยอดงามมาก ดูสิ ยอดมันสวยมากเลย ยอดมันอ้วนอ้วนเลยอ่ะ เนี่ย นี่ สวยงาม อันแหลมเฉม ไม่ต้องไปหาไหนไกลเนาะ เดินออกมาหน้าบ้านก็ เก็บได้ละ บ้านติดเขามันก็ดีอย่างนี้แหละ ดูดิ ใช่ไหม ดูดิ ยอดอ่อนๆ โอเค วันนี้ลมมันค่อนข้างแรงนะคะ แต่ฝั่งนี้ดอกเริ่มออกแล้วฝั่งนู้นงามกว่า นี่ น้ำขุ่นเลยอะดูดิ อันนี้ปูล้างน้ำสองแล้วนะ ก็ยังขุ่นอยู่ ความที่ว่าช่วงนี้เกสรดอกไม้มันเยอะเนาะ มันก็เลย มาเกาะใบเนี้ยเต็มเลยอะ โอเค น้ำเริ่มใสแล้วเนาะ แหวกน้ำทิ้ง มาค่ะ คือวันนี้ปูต้องบอกก่อนนะว่าปูเคยทำครั้งแรกนะคะ กรณีที่ว่าปูเก็บ ผักเสี้ยนเนี่ยปูก็เก็บครั้งแรก แล้วก็การเอามาดองปูก็ดองครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวสูตรนี้จะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่ดองเสร็จแล้ว3วันจะกินได้ไหมนะคะ หลังจากล้างเสร็จนะปูก็จะเอามาล้างขยำคลุกกับเกลืออีกทีนึงแล้วก็ขยำขยำนะคะ นี่ ล้นไปไหมเนี่ย ใส่เกลือไป ขยำขยำขยำให้ทั่วนะคะโอ้ย
น้ำกระเด็นไปโดน
มาล้างขยำคลุกกับเกลือนะคะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างออกอีกรอบนึงนะคะ ล้างน้ำทิ้งแล้วเราก็เอาไปคลุกกับเกลือแล้วก็ข้าวสวยอีกทีนึงนะคะ ปูขยำเกลือแล้วก็ล้างน้ำทิ้งไปแล้วหนึ่งน้ำนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะมาใส่ข้าวนะ ใครมีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าปูมีข้าวเจ้านะ ปูก็ใส่น้ำใส่ข้าวเจ้าไปนะ ปูมีข้าวเจ้าปูก็ใส่ข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป พอแล้วก็ขยำรวมกันเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาใส่โถกันนะ ปูใส่เกลือไปอีกนิดนึงเนาะ เพราะชิมแล้วมันเหมือนจะยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ กะเอานะคะ เกลือ เราก็ลองชิมดูว่า มันเค็มพอไหม พอแล้วนะ เราก็เอาใส่กระปุก วันนี้ปูจะดองใส่2กระปุกนะคะ 2สูตร อีกกระปุกนี้ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปพอแล้ว อันนี้ก็ ใส่เข้าไป พอ นะ ได้แล้ว2กระปุกโอ้ย โอเค กระปุกนี้ปูจะใส่น้ำนะ ให้ท่วมนะคะ โอเค กระปุกนี้ก็จะใส่น้ำให้ท่วมนะ แล้วส่วนอีกกระปุกนึงนี่นะ เพราะว่าเมื่อก่อนปูเคยเห็นเวลาแม่ดองผักเสี้ยนไทยนะ เขาจะใส่น้ำซาวข้าวเข้าไปนะ อันนี้ปูใส่น้ำซาวข้าวนะคะ ก็ใส่พอท่วมเนาะ โอเค เรียบร้อย อันนี้ได้ไหม ค่อยนะคะ เหมือนไม่ค่อยเค็มเลย ปิดทิ้งไว้นะคะ เรียบร้อย แล้วก็เช็ดก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกระปุกนี้ใส่น้ำซาวข้าวนะ ส่วนกระปุกนี้ใส่น้ำธรรมดานะคะ เดี๋ยวอีก 3 วันมาดูกันนะคะ ว่ากระปุกไหนจะอร่อยที่สุดนะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันจ้า
นี่ก็ครบ 3 วันแล้วนะคะ อันนี้ที่ว่าใส่น้ำเปล่านะ ส่วนอันนี้ใส่น้ำซาวข้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอันไหนจะเลิศกว่ากัน
หลังจากที่ปูเอาออกจากกระปุกแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นคือมันยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ารสชาติฝั่งกระปุกที่ใส่น้ำซาวข้าวอ่ะจะเปรี้ยวเร็วกว่ากระปุกที่ใส่น้ำธรรมดานะคะ คือรสชาติอ่ะมันเปรี้ยวแล้ว แต่ว่าตัวผักมันยังไม่เหลืองหมดเท่านั้นเองก็ต้องทิ้งต่อไปอีกสัก 3 วันหรือ 4 วันนะคะ น่าจะเหลืองหมดแล้วนะ เพราะว่าบ้านปูมันจะค่อนข้างเย็นมันก็เลยเป็นช้านะคะ และนี่เป็นสีสันหลังจากที่ปูทิ้งไว้อีกประมาณ 3-4 วันนะ มันก็จะเหลืองสวยแบบนี้เลยนะคะ รสชาติคืออร่อยมากๆนะคะ คลิปนี้ปูขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ